สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา REVIEW เกี่ยวกับปลั๊กไฟนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าวันนี้ผมได้เตรียมปลั๊กไฟที่มีคุณภาพอย่างสูงเลยนะครับก็เป็นปลั๊กของ Lumira นะครับวันนี้นะครับ Lumira ก็มีปลั๊กแบบโฉมใหม่นะครับที่อยากจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับกับรุ่นนี้เลยครับ LS สามศูนย์สาม นะครับบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ในเรื่องของการรองรับมาตรฐานมอกนะครับก็มีมาพร้อมกับปลั๊กตัวนี้เลยนะครับก็ทำให้เราอุ่นใจนะครับกับมาตรฐานมอกนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงมาตรฐานมอกก่อนเลยนะฮะปลั๊กที่มีมอกนะครับมันดียังไงนะฮะปลั๊กที่มีมาตรฐานมอกนะครับมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคก็คือช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับแล้วก็สร้างความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองนะครับก็ทำให้เราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ในเรื่องความปลอดภัยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแล้วก็ในกรณีที่เวลาอุปกรณ์ของเราเสียนะครับก็ยังมีอะไหล่ที่เป็นมาตรฐานของเขานะครับก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนอะไหล่ได้นั่นเองนะครับและส่วนเรื่องแพ็กเกจนะครับนี่มีการยืนยันมาตรฐานมอกและในเรื่องของกระแสไฟนะครับตัวนี้นะครับปลั๊กของเรานะครับรองรับกระแสไฟสูงสุดอยู่ที่ สองพันสามร้อย วัตต์นั่นเองนะครับสวิตช์ของเรานะครับก็รองรับมาตรฐานมอกเช่นกันนะครับแล้วก็ในเรื่องวัสดุนะครับก็เป็นวัสดุแบบไม่ลามไฟนั่นเองนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของปลั๊กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะจะมาพูดถึงในเรื่องของวัสดุกันก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับวัสดุไม่ลามไฟนะฮะตัวนี้นะครับก็เป็นวัสดุที่ทำมาได้ดีเลยนะครับก็คือเวลาที่เกิดไฟลัดวงจรหรือไม่นั่นเองนะฮะกรอบตัวนี้นะฮะก็แค่ละลายนะครับจะไม่ติดไฟนั่นเองนะฮะก็ป้องกันให้อุปกรณ์ภายในบ้านหรือทรัพย์สินภายในบ้านของเราไม่เสียหายนั่นเองนะครับและในเรื่องของเบรกเกอร์นะครับตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับเบรกเกอร์เช่นกันนะครับเบรกเกอร์อยู่ตรงไหนนะฮะเบรกเกอร์ก็จะอยู่ตรงสวิตช์ตัวนี้นั่นเองนะครับเวลาที่ไฟลัดวงจรตัวนี้นะครับก็จะทำการตัดทันทีนะครับก็คือสวิตช์ตรงนี้จะดับไปนั่นเองนะฮะแล้วก็เต้ารับของเราเป็นมาตรฐาน ไอ พี สองศูนย์ นะฮะเต้าของเรานะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบทองแดงนะฮะแล้วก็ในเรื่องของม่านนิรภัยนะครับเราก็มีให้เช่นกันนะครับม่านนิรภัยมีไว้เพื่ออะไรนะครับม่านนิรภัยนะครับมีไว้ป้องกันไม่ให้ไฟดูดนะครับก็ป้องกันได้อีกระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ปลั๊กของเรานะครับก็มีให้เลือกนะครับความยาวของสายนะครับความยาวของสายของเรานะครับก็มีให้เลือกสองเมตรสามเมตรแล้วก็ห้าเมตรนะครับตัวนี้นะครับที่ผมเอามาก็คือยาวสามเมตรนั่นเองนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าปลั๊กที่เราซื้อมามีความยาวเท่าไหร่นะครับนี่นะครับเราสามารถดูได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะตรงนี้นะครับจะบอกความยาวของสายนะครับอันนี้ยาวสองเมตรนะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับถ้าใครต้องการยาวห้าเมตรก็ตรงนี้เลยนะฮะจะระบุชัดเจนนะครับและหัวเสียบของเรานะครับก็จะมีการหุ้มฉนวนนะฮะหุ้มฉนวนไว้เพื่ออะไรนะฮะก็ง่ายๆเช่นกันนะครับก็คือเวลาที่เราจับปลั๊กครับบางทีนิ้วเข้าไปแหย่อย่างนี้นะฮะก็มันช่วยป้องกันไม่ให้กระแสไฟตอนที่เราเสียบครับมาดูดก็ป้องกันความปลอดภัยให้เราอีกระดับหนึ่งเช่นกัน แล้วมาพูดถึงนะครับในเรื่องของสวิตช์ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับที่ผมเอามานะครับก็เป็นแบบ single switch นะครับ single switch ก็คือแบบสวิตช์เดียวนะครับ แล้วก็สวิตช์ของเรานะครับในเรื่องของเวลาที่เราเปิดไฟตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่รบกวนสายตานั่นเองนะครับ ถ้าเทียบแล้วนะครับ มันจะแตกต่างกับปลั๊กทั่วไปนะครับ ก็คือเวลาที่เราเปิดนะฮะบางทีปลั๊กจะเป็นแบบว่าไฟที่มันดูสว่างมากเกินไปทำให้รบกวนการนอนอะไรอย่างนี้นะฮะก็ตัวนี้นะครับของเราบอกเลยว่าไฟถนอมสายตานั่นเองนะฮะนี่นะครับแล้วก็ในเรื่องของรับประกันนะครับ ก็รับประกัน สาม ปีนะฮะนี่บอกเลยว่ารับประกันยาวๆนะครับ ใครที่ใช้บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ กับสินค้าตัวนี้นะครับ เวลาที่เราซื้อไปแล้วนะครับ เราใช้งานแล้วเราเกิดรู้สึกว่าเอ๊ะปลั๊กเรามันรู้สึกมีอะไรที่มันแปลกๆนะครับ ก็สามารถส่งเคลมแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ หรือใครนะครับที่ไม่เข้าใจเรื่องการรับประกันนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท lumira thailand ดอท คอม ได้เลยนะครับ ตรงนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของนโยบายการรับประกันนั่นเองนะครับ และใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยนะครับ หรือใครนะครับที่ต้องการรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ lumira thailand ดอท คอม นะครับ หรือจะเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ Lumira กล้องติดรถยนต์นะครับ และใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ